ดีเจอ้อมค่ะ ชั่วโมงที่สามของเรานะคะห้าโมงเย็นอีกยี่สิบนาทีเริ่มต้นที่ขึ้นใจสำหรับใครที่ขอเพลงของนูนิวไว้นะคะเอามามาเปิดเอาชั่วโมงนี้นะคะต่อกันที่ที่วันนี้สำหรับพี่ป๊อตพี่บอย ก็แน่นอนค่ะเราได้ยินเสียงพี่ป๊อตเราจำได้แต่ว่าวันที่ที่เราจะเจอกันสิบสาม สิบสี่กรกฎาคมเนี่ยเอาไม่แน่ใจว่าพี่ป๊อตจะร้องเพลงช้าไหมเพราะว่าคอนเซ็ปต์มันเต้นน่ะเต้นเต้นแล้วก็เต้นแล้วก็เต้นแล้วก็เต้นแล้วพี่พี่ป๊อตนี่ตัวโดดเหยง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 เลยก็อ่ะไม่เป็นไรเราเปิดเพลงให้คิดถึงพวกเขากันไปนะคะแล้วสิบสาม สิบสี่เราจะไปเจอเขาในอีกเวอร์ชันหนึ่งเวอร์ชันที่เราจะดีดไปด้วยกันเต้นไปด้วยกันสนุกไปด้วยกันอย่าลืมนะคะไทยทิคเก็ตเมเจอร์คุณสามารถกดได้เองไม่มีใครจะบวกอะไรกับคุณได้เพราะคุณกดได้ด้วยตัวคุณเองถึงแม้ช่วงนี้เราจะได้ยินข่าวว่า คนนั้นกดค่านั้นโหแพงแต่ว่า บางทีก็รู้สึกนะคนที่กดแพงๆจ่ายภาษีมั่งก็ดีเนาะเพราะว่าบางทีค่าบัตร เจ็ดพันเก้าร้อย อ่ากดนั่นกดนี่กดไปกดมาค่ากดอะรวมอะ เมื่อวานนี้มาให้อ่านดูสองหมื่นห้าอย่างเงี้ย เสียภาษีหน่อยก็ได้เนาะเพราะมันก็เป็นรายรับอะใช่ป่ะ มันก็ถือว่าเป็นรายรับถ้าเราเป็นรายรับสุจริตเออโชว์ตัวเสียภาษีไปเลยเออจบจบแต่ถ้าไม่อย่างนั้นก็อย่าหากินให้เกินเบอร์เพราะเห็นใจคนที่เขาก็พยายามจะไปดูคอนเสิร์ตอ้อมว่าทุกคนยอมรับเงื่อนไขที่เราซื้อความสะดวกสบายได้นะคะ คือมีคนช่วยกดดำเนินการให้แต่ไม่ใช่ว่ามากเกินไปจนถึงจุดที่แบบ เฮ้ยทำร้ายจิตใจกันขนาดนี้แล้วก็เดี๋ยวนี้มันมีวงการนี้มันมีขนาดนี้นะคุณผู้ฟังบางคนกดเองได้ก็โอเคบางคนไปจ้างเขากดเขาคิดค่ามัดจำเนี่ยนะมัดจำคิวใช่ปะแล้ว ถ้าเกิดว่ากดได้อ่ะก็มีค่ากดอีกถูกไหมแต่ถ้ากดไม่ได้ค่ามัดจำไม่คืน เราก็ตั้งคำถามกันกับอ้านนะนะเพราะเป็นพวกกดบัตรกันมาก่อนก็จะถามคุยกันว่า แล้วถ้าเขาไม่ตั้งใจกดอ่ะ แล้วยังไงอ่ะเราเขาจะกินค่ามัดจำเราไปอย่างนั้นเนาะใช่ป่ะเพราะว่าเขาไม่คืนค่ามัดจำนี่นา มันเป็นค่ามัดจำที่ให้ให้เขาลงสนามกดเหรอ ใดๆอ้อมว่าความอดทนทุกคนมีขีดจำกัดแล้วล่ะค่ะเขาจ่ายได้ทุกคนพร้อมที่จะจ่ายในสิ่งที่ตัวเองเลือกเสมอเพียงแต่หนึ่งเราต้องบอกราคาที่แฟร์กับเขาและทำการค้าโดยสุจริตถึงเราจะอ้างว่ามันต้องมีคนต้องการนู่นนี่นั่นแต่เฮ้ยเอากันแค่พอประมาณแล้วมันอย่าให้มันพอมันไม่มันไม่น่ารักเนี่ยมันก็ทำให้อีกกลุ่มหนึ่งมาเปิดโอกาสสวมรอยถูกไหมซ้อนไปอีกแล้วมันก็จะเป็นหนทางของการทำผิดกฎหมายแล้วมันไม่ได้มีอะไรถูกต้องและดีเลยนะคะและการดูคอนเสิร์ตจากเป็นเรื่องที่ควรจะสนุกกลายเป็นเรื่องที่ไม่สนุกนะคะก็เอาเป็นว่าใครที่กำลังจะไปดูคอนเสิร์ตอะไรก็แล้วแต่ขอให้คุณกดบัตรได้ในราคาที่สมเหตุสมผลก็แล้วกันส่วนคนที่อยู่ในวัยสี่สิบปีขึ้นไปหรือคุณรู้จักใครที่เขาอยู่ในวัยสี่สิบปีขึ้นไปฟังสิ่งนี้และเอาไปคุยกันค่ะกับการออมเงินเตรียมเกษียณให้ชีวิตได้เกษมสำราญกับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษเพื่อการเกษียณสิบปี พิเศษเฉพาะนะคะบุคคลธรรมดาอายุสี่สิบปีขึ้นไปเราจะนับกันตามพศรับดอกเบี้ยสูงอยู่ที่ สองจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีเทียบเท่ากับเงินฝากประจำอยู่ที่ สา จุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี รับดอกเบี้ยเต็มๆไม่เสียภาษี เปิดบัญชีขั้นต่ำรายละ หนึ่งแสน บาท สูงสุดไม่เกิน หนึ่งล้านบาท ลงทะเบียนรับสิทธิ์และฝากเงินผ่าน สาม ช่องทางดังนี้นะคะ คืออันที่หนึ่งเนี่ยจะเป็น ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช อันที่สองจะเป็น ไลน์ Official จี เอส บี Society ส่วนอันที่สามก็จะเป็นแอปพลิเคชันที่เราคุ้นเคยกันก็คือ MyMo ฝากได้เลยตั้งแต่วันนี้กับคุณผู้ฟังจนถึง สามสิบ มิถุนายนนี้ หรือจนกว่าจะครบวงเงินที่ธนาคารกำหนด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ จี เอส บี Contact Center หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช เงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนด เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคมค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
สนับสนุนโดย เลือกอาหารแมวคานิว่า หอม อร่อย โซเดียมต่ำไม่เค็ม เชียร์บอลให้มันเฮลั่นรับโชคลุ้นโชคชุดใหญ่กว่า สิบ ล้านบาท ยูนิฟ All You Need อร่อยครบ มีวิตามินและไฟเบอร์สูง และสินเชื่อรถยนต์ ยู โอ บี Car to Cash พร้อมเปลี่ยนรถเป็นเงิน
เมื่อคืนนี้ก็มีหลายเรื่องเลยนะคะ มีทั้งความรู้สึกที่มีต่อแฟนเก่า คนหนึ่งที่ติดค้าง รวมไปถึงการที่จะต้องทำงานกับเจ้าของบริษัทที่ชอบลวนลาม เมื่อคืนนี้หลายสิ่งนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่พลาดไปค่ะคุณผู้ฟังอย่าลืมนะคะ ย้อนเข้ามาฟังกันได้พร้อมๆกันนะคะ ส่วนสดๆเราจะเจอกันทุกวันพุธสามทุ่มถึงห้าทุ่มกับเลือกอาหารแมว คานิว่าหอมอร่อยโซเดียมต่ำไม่เค็ม เชียร์บอลให้มันเฮลั่นรับโชค ลุ้นโชคชุดใหญ่กว่า สิบ ล้านบาท You need all you need อร่อย ครบ มีวิตามินและไฟเบอร์สูง สินเชื่อรถยนต์ ยู โอ บี Car to Cash พร้อมเป็นรถเป็นเงินค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
ที่เราคุยกันเรื่องของเคสของการกดบัตรคอนเสิร์ตใช่ไหมคะ มีคุณผู้ฟังบอกว่าเคยเจอร้านที่คืนให้ตลอด เวลาคุณผู้ฟังเจออะไรที่ดีอ่ะ เราก็จะรู้สึกเออ อ่านแล้วก็รู้สึกดีไปด้วยนะพี่อันนะคุณผู้ฟัง เราไม่อยากให้คนแบบว่าคุณผู้ฟังเราเจอกับอะไรที่ไม่น่ารักนะคะ ในขณะเดียวกันวันนี้ถ้าเกิดว่าคุณเดินทางใครที่ใช้เรือก็ระมัดระวังกันนะคะ ก็เรียกว่าอ้อมเชื่อว่าคุณผู้ฟังที่ต้องใช้การเดินทางทุกอย่างเราเปิดหูเปิดตาเพื่อจะต้องเฝ้าสังเกตอยู่แล้ว แต่บางครั้งมันก็สุดวิสัย อย่างวันนี้มันมีเหตุเกิดเอ่อเรือนะคะ ชนกันอยู่ที่ท่าพระจันทร์นะคะ แต่ตอนนี้เรียบร้อยแล้วไม่มีผู้เสียชีวิตนะคะ เป็นนักท่องเที่ยว ก็ช่วยได้เรียบร้อยเป็นชาวจีนนะคะบาดเจ็บสามรายค่ะคุณผู้ฟังมันเกิดเหตุเรือท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ยชนกับเรือข้ามฟากของทหารเรือ อุบัติเหตุเกิดได้ทุกที่ต่อให้เราระวังบางทีเราก็ควบคุมคนอื่นไม่ได้เพราะฉะนั้นสติก็เป็นสิ่งที่สำคัญขอให้คุณเดินทางไม่ว่าจะเส้นทางไหนปลอดภัยกลับถึงบ้านได้พักผ่อนให้สบายแล้วพรุ่งนี้เรากลับมาเจอกันนะคะขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ
E F M D J Playlist by.
ดีเจอ้อมค่ะ
เคยสงสัย ว่าเรื่องของเราอยู่ๆมันเกิดอะไร คนรักกัน เปลี่ยนเป็นไม่รักกันมันเป็นไปได้ยังไง ไม่เข้าใจฉันดีไม่พอหรือฉันนั้นขาดอะไร มีเรื่องราวและเหตุผลมากมายที่ฉันยังไม่รู้ใช่ไหม แต่ฉันคนยิ่งพยายามมันก็ยิ่งชัดในความเลือนลางเธอได้สอนให้ฉันได้รู้ เข้าใจว่าเรื่องบางเรื่องไม่ต้องไปเข้าใจ เข้าใจว่าเธอไม่รักก็คือไม่รักได้ อย่างที่ฉันยังเคยรักเธอวันแรกที่เจอกัน ฉันยังไม่เข้าใจตัวเองวันนั้นเลยเข้าใจว่าเรื่องบางเรื่องไม่มีทางเข้าใจ ถ้าหากเธอเลือกจะไปก็ห้ามกันไม่ได้ ไม่ต้องหาหรอกเหตุผลกับใจคนที่เปลี่ยนไป ต่อให้รู้ว่าทำไมเธอไม่รักกัน เธอก็ไม่กลับมา